ถึงค่อยมา
ทำซิทำ
พูดน่าเกลียด
กลัวผี
เอ อผมจะขอเผยพจน์บทเพลงฉ่อย ฟังกันสักหน่อยเถิดนางนายเพลงฉ่อยเพลงชานี่เราต้องว่ากันจับคู่แข่งขันใครจะคมคายว่าชายจริงหญิงแท้แก่กันเป็นกลอนว่าหยอกว่าโยนละมีทั้งบรรยายบางล้อมวงส่งเสียงเที่ยงกันชอดชอด มีแซมมีสอดละมีทั้งลำทรายบางชิงผมชิงชูชื่นทูสีรักหาพาทีชมนกไม้ แต่บางครั้งก็มีตีหมากผัว ว่าการน่ากลัวนะภายในร่างกายว่าต่างคนต่างดีนี่ก็ไม่มีแพ้ที่ดาพอล้อแม่แล้วก็มีถมไป พอผู้หญิงด่าแม่ผู้ชายแก้แบบเก่าพอผู้หญิงด่าแม่ผู้ชายแก้แบบเก่ามันไม่หนักไม่เบาสักเท่าไร
เอชา ชา
ชาชาชา
ชา ละมันไม่หนักนี่ไม่เบาสัก
นี่เรื่อง ในเพื่อนนะหรือจำก็เปล่าแต่ในเพื่อนเพื่อนเรานี่จำไม่ไกลได้ไหม
กินเอ้ยมึงจะมากพูดมากพูดง่ายฟังยากนี่เองรู้ไหม แม่เว้ยก็พอแย้มว่ามาแต่ละคำใจเดียฉันก็จำนะเจ้านะใส่ใจ ก็เขาว่าคนเรานะเจ้านะเกิดมาย่อมจะมีขันห้ากันไม่ว่าหญิงชายให้หนุ่มตายก่อนแก่แก่ตายก่อนหนุ่มเขาตายกันนะเสียออกรุ่มเองรู้ไหม จะเวียนเจ็บเวียนไข้เวียนตายเวียนเกิดเอากำหนัดนี่กำเนิดมากันตาไหนแล้วเวียนเจ็บเวียนไข้ในวัดป่าสงสารอายุของเราคงไม่นานกันสักแค่ไหน เองจะหลงละเลิมหน่อยเพลิงมันจะเผาชีวิตของเองมันจะเข้ากองไฟ ชา ชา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 
บอกว่าจะเข้านะเชิญกองควายพูดถึงเรื่องตายและหัวใจไม่ดีพูดถึงเรื่องตายและหัวใจไม่ดีแต่พอพูดถึงฝีตาใส
เขาว่าผู้หญิงด่าแม่ชายแกว่าเอาเฮ้ยมันไม่ออกแล้วมันไม่เข้าเจ้านาข้างใคร เปรียบมันยังถือไม้คนก็ละว่าไอ้เมื่อท่านเปกมาแล้วแกก็เปกไป ก็ตีใสใกล้ดีเฮ้ยมันต้องตีด้วยแข้งถ้าเพลงดีว่าแดงค่อยกันไม่ได้เราว่ากันนวลนวลพอหอมหวนไปโหพระคู่คนเขาก็ดูเราได้
โอ้ยเรื่องตายแล้วทำหูลีแล้วแต่พอพูดถึงนี่แล้วตาใส เห็นไอ้เพื่อนมึงร้องกันอยู่ทำนองนี้เล่นเอาใจสิไม่ดี บอกให้พูดถึงเรื่องตายแล้วทำลายคันเราจะไปนึกอะไรกันมาเกิดมาก็ตายไอ้ที่ตายเราก็ฟังไอ้ที่ยังก็เผาเอ้ยที่ตายก็ฟังที่ยังก็ช่วยกันเผาไอ้ที่เราอยู่กันก็เอากันเรื่อยไป
เฮ้ยตายก็ขวางยังหรือกะเพรา เหลืออยู่จะให้เอากัน
เอาไปเผาไฟ
ก็ได้ไปก็ไม่ใช่ของยากเชียวนะของข้าออกเอาไปวัดวาเชียวนะเผาควายก็พูดให้ก็มันดีเชียวนะเจ้าปีเหมือนห้าให้เองนึกก็ได้หลากและหมดทั้งหญิงชายพูดถึงเรื่องไปเอาผู้ชายหูลี่พูดถึงเรื่องนี้แล้วตาใส
พอพูดถึงเรื่องตายเราต้องฮูลี่ว่าแต่พอพูดตรงนี้ขยับเข้าไปไกลๆโอ้แม่สอยเกลียวละของฉันเอ่ยถ้าฉันจะพูดบอกเลยละฉันต้องขออภัยเมื่อยามเราตายไม่มีอะไรเลยนะเมื่อยามมรณานี่เธอเชื่อไหมเมื่อควันจิตจะตายท่านจะได้แต่เจ้านี่ถ้าว่าแกจะตายท่านเสียดายแต่เจ้าท่านเสียดายอยู่ไอ้เต่าหมอบตาย
ไม่ไปอื่นเลยอยู่ตรงเนี้ย เอจ้า
เพลงลุงโปรยเพลงลุงโปรย
เอ้
เอาตับลุงโปรยนะ
ยบอกแกแย้มไรฟันฉันฉันเป็นแม่บัวผันเองแล้วกัน
เอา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 เพลงนี่เอาเอาตับลุงโปรยนะ
แต่พ่อแยะ เออ
เออเอา
ฉันเป็นแม่บัวผันเมื่อสาวๆนะ
แล้วกูจะจำได้หมดเลย
เอ้ย ว่าแกพอพูดเรื่องตายก็นี่ว่าใจ ไม่ดีแต่พอพูดเรื่องนี้ ตาใสออเสียดายแต่ฉันนะกันละก็หรือเจ้าละมาเสียดายกันแต่เต่า หมอบตายว่าจินเอ๋ยเจ้าจินเขาเนว่าเจ้าจินว่าคนรู้จักทั่วถิ่นกันนะพ่อเพลงไทยแกควรคิดตัดบ้างไอ้หนทางตัณหาไอ้เต่านงเต่านาจะคิดกันไปชะไหน ฉันจะมาร้องเตือนนะก็สติตนเห็นเจ้าจินมันเป็นคนนะก็สติตายจะมัวทนงก็อีนังเลยเนื้อหนังมนุษย์มันมีแต่ทรงกับสุดเราไม่มีสดใส่ไปไหนมาเนี่ยมาฟังนี่มาฟัง ว่าทนงก็อีนังเลยเนื้อหนังมนุษย์
แล้วว่าไอ้แหยมมั่งที
ว่าจินเอ๋ยแกควรหยุดคราวนี้ก็ยังไว้เอาแกลูกศิษย์ครูโปรยเนี่ยฉันลูกศิษย์แม่ผันเอาเป็นไรเอาเป็น
เอาตีละตีละ
มันไม่กลัวจริงๆเลยทะลึ่ง
เอาอยากตีตีอ่ะตีอ่ะ อ่ะตีอ่ะ
มันพอตีแล้วถูกตั้งสามหนยังไม่มีความรู้สึก ขนาดนี้หดหายหมดแล้วโยม อาตมาปรงแล้วนะโยมนะ
หักก็ไม่หมดว่าไง
ฮะ
หักก็ไม่หมดว่าไง
เถียงคำไม่ตกควัก
อ้าวไม่ใช่พ่อคุณนะ
ฮะ
หาว่าหาว่าเพียงคำไม่ตก
ครับท่านผู้มีเกียรติท่านนี้ก็ช่วยช่วยเป็นพยานด้วยนะครับ
เอาซิไปให้
อ้าว
ไม่ไม่ไม่สู้ครับ
ไม่สู้ไม่สู้อ้าว
คนมือไวฮะ
อ้าว อ้าว
เนี่ยคนมันมือไวสู้ท่านนะ
อ้าว ทำไมกินไหนไหน
กูจะลองจับดูมั่งนะสิ
อ้าว อ้าวไอ้จี อ้าว
ยอมยอมแพ้นะยอมแพ้ ระวัง
ไอ้ชาติ
ทำโอ้โห
แก่ก็ได้
นั่นแน่ดีดีดีช่วยช่วยทำไมอ่ะเขาว่านี่เขาของคนแก่เนี่ยมันนิ่มนวลเนี่ย
ดีก็น้ำอีกใช่ไหม
ขออีกสักเที่ยว ท่านผู้มีเกียรติครับตอนที่ครูไหวจะตายได้ฝากผมไว้พี่อเนกเป็นพยานมีเทปมีกล้องอัดไว้หมดเลยครูไหวได้ฝากจินเอ้ยไหนๆก็กูก็จะตายจากมึงไปแล้วมึงจะตายจากกูไปแล้วกูฝากเมียมึงไว้ด้วยนะก็ว่างั้น <laughs> ผมก็ไปไหนถึงได้มาด้วยยังไง นะที่มาด้วยมาเอากระตังเขา
ไอ้จินเนอะจะเรียนอะไรไม่เห็นมันจะสำเร็จ ไอ้จินเนอะจะเรียนอะไรไม่เห็นจะไม่สำเร็จมึงได้กันอยู่แต่ไอ้เม็ดผลไม้
เอ้ยว่าแต่เม็ดละผลก็ละไม้เอานั่นลูกศิษย์ครูโปรยนี่ฉันลูกศิษย์แม่ผันวันนี้มาชิงก็ประชันเนี่ยจะเอาชัยฉันน่ะนะฟังแกร้องละมาทำนองเนิ่นนานไม่เห็นนะแกจะผ่านใต้สะดือไปได้ฉะนั้นฉันจะร้องเตือนนะก็สติตนว่าจินเอ๋ยเองเป็นคนนะก็สติตายนะควรจะตัดก็เสียบ้างไอ้หนทางตัณหาจะมัวบ้าเต่านาคราวนี้ไปถึงไหน ว่าควรหันหน้าเข้าวัดและปฏิบัติเส้นธรรมสอนเท่าไหร่ไม่จำเหมือนคนไม่มีใจ เมื่อมายามวอดวายนี่ก็ทำลายขันนะเอ้ยเมื่อยามจะวอดวายนี่ก็ทำลายขันเขาตัดหีเสียบฟันให้มึงเมื่อไหร่